สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนท่องคำศัพท์ในสมุดศัพท์ค่ะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ คำแรกวันนี้นะคะนักเรียนคำว่า wait W A I T wait แปลว่ารอค่ะ คำที่สองค่ะ broken B R O K E N broken แปลว่าแตกค่ะ คำที่สามนะคะคำว่า fix ค่ะ F I X fix แปลว่าซ่อมแซมค่ะ คำที่สี่นะคะ reuse R E U S E reuse แปลว่าการนำไปใช้ใหม่ ข้อคำที่ห้าค่ะคำว่า carefully C A R E F U L L Y carefully แปลว่าอย่างระมัดระวังค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนต่อเนื่องในเรื่องของ Present continuous tense ค่ะ คลิปที่ผ่านมานะคะ นักเรียนเรียนในเรื่องของ Present continuous tense ในรูปประโยคบอกเล่าแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรูปของประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถามค่ะ เรามาดูรูปประโยคปฏิเสธกันก่อนนะคะ โครงสร้างของรูปประโยคปฏิเสธค่ะ subject ค่ะ ต่อด้วย verb to be is am are แล้วก็มีคำว่า not นะคะ เพราะว่าเป็นรูปประโยคปฏิเสธ ส่วนคำกริยาเราก็เติม ing เหมือนกับรูปประโยคบอกเล่าเลยนะคะสำหรับรูปประโยคปฏิเสธนะคะ คงรูปเดิมคล้ายกับประโยคบอกเล่านะคะ แต่เราเพิ่มคำว่า not ขึ้นมาหลัง verb to be เพียงเท่านี้ก็จะเป็นประโยคปฏิเสธในรูปของ present continuous tense นะคะ ยกตัวอย่างเช่น The students are not studying science นักเรียนไม่ได้กำลังเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ หรือว่าตัวอย่างตัวที่สองนะคะ สุนิสา is not doing homework สุนิสาไม่ได้กำลังทำการบ้าน หรือว่าตัวอย่างตัวต่อไปค่ะ I am not swimming in the canal. I am not swimming in the canal. ฉันไม่ได้กำลังว่ายน้ำอยู่ในลำคลองนั่นเองนะคะ โครงสร้างของรูปประโยคปฏิเสธนะคะ เราก็จะเขียนสรุปง่ายๆ คือ subject ค่ะ ต่อด้วย verb to be นะคะ is am แล้วก็ are นะคะ ส่วนเป็นรูปประโยคปฏิเสธ เราใส่คำว่า not หลัง verb to be is am are ค่ะ คำกริยาเราก็เติม ing นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาเรียนในเรื่องของประโยคคำถามกันบ้างนะคะ โครงสร้างของประโยคคำถามนะคะ เราจะเอา verb to be มาขึ้นต้นค่ะ ต่อด้วย subject ประธานของประโยคนะคะ แล้วก็กริยาที่เติม ing ค่ะ ประโยคคำถามใน present continuous tense นะคะ ไม่มีกฎอะไรมากมายเลยค่ะ เพียงแค่สลับที่ verb to be ขึ้นมาไว้ต้นประโยคค่ะ โดยต้องพิจารณาการเลือกใช้ verb to be ตามประธานของประโยคด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ประโยคคำถามค่ะ ในเรื่องของ present continuous tense นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Is it raining at the moment? ฝนกำลังตกอยู่ตอนนี้หรือเปล่า เวลาเราตอบนะคะ เราก็ตอบตามตัวคำถามค่ะ ถาม is ตอบ is นะคะ ถาม are ตอบ are นะคะ ตอบว่า yes it is กับ no it is not นั่นเองนะคะ เราไปดูตัวอย่างตัวต่อไปกันเลยค่ะ Are you lying to me? คุณกำลังโกหกฉันหรือเปล่า ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you นะคะ พอ I เราจะใช้กับ are ไม่ได้นะคะ I ใช้กับ am เราต้องตอบว่า yes I am หรือว่า no I am not ค่ะ ข้อควรจำนะคะนักเรียนคำกริยาบางตัวนะคะ ไม่สามารถนำมาใช้ในรูปของ present continuous tense ได้ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ กริยาที่แสดงถึงประสาทสัมผัสทั้ง 5 เช่นคำว่า see hear feel taste smell เป็นต้นค่ะ ข้อที่ 2 นะคะคำกริยาที่แสดงความรู้สึกนึกคิดค่ะ เช่นคำว่า believe know understand forget remember recognize fear เป็นต้นค่ะ คำที่ 3 นะคะกริยาที่แสดงความชอบและก็ไม่ชอบค่ะ เช่นคำว่า love like hate dislike desire เป็นต้นค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ กริยาที่แสดงความต้องการ เช่นคำว่า want wish prefer เป็นต้นนะคะ อันนี้นักเรียนจะต้องจดจำไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของ present continuous tense นะคะ หลักการเติม ing ท้ายคำกริยาก็สำคัญค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หลักการเติม ing ท้ายคำกริยาค่ะ โดยทั่วไปนะคะ สามารถเติม ing ได้เลยนะคะ แต่มีข้อยกเว้นบางกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะคำกริยานั้นมีสระเสียงสั้น อะ อิ อุ เอ โอ และโดยมากมักเป็น a e i o u อยู่หน้าพยัญชนะท้ายนะคะ หรือคำกริยานั้นๆ มีตัวสะกดเพียงตัวเดียว ก่อนเติม ing นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เพิ่มตัวสะกดของคำนั้นซ้ำอีกหนึ่งตัว แล้วจึงเติม ing ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า sit ก็จะได้เป็น sitting เห็นไหมคะ เพิ่มตัวสะกดเข้าไปอีกหนึ่งตัวก่อน แล้วค่อยเติม ing ค่ะ cut cutting get getting shop shopping ต่อไปในข้อที่ 2 นะคะคำกริยานั้นลงท้ายด้วย e ค่ะ ให้นักเรียนนะคะตัด e ทิ้งไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเติม ing ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า come coming เห็นไหมคะ ตัด e ทิ้งไปก่อนแล้วก็เติม ing ได้เลยค่ะ drive driving make making write writing smoke smoking อันนี้ในเรื่องของหลักการเติม ing ท้ายคำกริยานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อในข้อที่ 3 นะคะคำกริยาที่มีสระ 2 ตัวค่ะ a e I o และก็ u นะคะ ให้เติม ing ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า cook cooking keep keeping read reading ไปดูกันต่อในข้อที่ 4 นะคะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie ค่ะ ให้เปลี่ยนจาก ie นะคะเป็น y ก่อนค่ะ แล้วเติม ing นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า die นะคะ dying lie lying นะคะ ต่อไปในข้อที่ 5 ค่ะคำกริยาที่มีสองพยางค์แล้วก็ออกเสียงหนักค่ะ หรือว่า stress นั่นเองนะคะ ที่พยางค์หลัง โดยพยางค์นั้นนะคะมีสระและก็ตัวสะกดเพียงตัวเดียวค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เพิ่มตัวสะกดคำนั้นซ้ำอีกหนึ่งตัวก่อนนะคะ แล้วนักเรียนค่อยเติม ing ท้ายคำกริยาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า begin เราก็จะเขียนได้ว่า beginning Refer referring swim swimming นะคะ ในข้อที่ 5 นักเรียนจะต้องดูแล้วก็ศึกษาดีๆนะคะ ในเรื่องของการเติม ing ท้ายคำกริยานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปโครงสร้างในเรื่องของ Present continuous tense ให้นักเรียนได้ดูนะคะ โครงสร้างของประโยคบอกเล่า subject นะคะ ทบทวนให้กับนักเรียนนะคะ ต่อด้วย verb to be is am แล้วก็ are นะคะ ในรูปของประโยคบอกเล่านะคะ ต่อด้วยกริยาที่เติม ing ค่ะ ต่อมาในรูปของประโยคปฏิเสธนะคะ subject ค่ะ ต่อด้วย is am are ก็คือ verb to be นั่นเองนะคะ ต่อด้วยคำว่าอะไรลูก คำว่า not เพราะเป็นรูปประโยคปฏิเสธ แล้วก็กริยาที่เติมอะไรลูก ing นะคะ ต่อไปโครงสร้างของรูปประโยคคำถามค่ะ เราก็จะ is ใช่ไหมลูก am แล้วก็ are มาไว้ต้นประโยคค่ะ ต่อด้วย subject แล้วก็ต่อด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ ให้นักเรียนนะคะศึกษานะคะในเรื่องของโครงสร้างต่างๆ แล้วก็จำนะคะ เมื่อเราจำโครงสร้างของ Present continuous tense ได้ เราก็จะทำแบบฝึกหัด แล้วก็ทำข้อสอบในเรื่องของ Present continuous tense ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ